นักสู้จากพระนครศรีอยุธยาลุ่งเกล้าตีเข้าไป
จบแล้วครับอย่างนี้นักมวยมุมแดงกตัญญูเล็กสัญญาล้อแม็กอ่างทองกับฮาดี้อัปรอนมุมน้ำเงินจากอิหร่านครับ
มีโดนนับมีได้นับมีพลิกเป็นสองการครับนักมวยจากอิหร่าน
โอ้โหแข้งซ้ายครับหน้า
ครับทางด้านของกตัญญูเล็ก ซึมเหมือนน้ำบ่อทรายโดนหมัดแล้วครับเอาครับต้องระวังครับ
เอา
แม่ไปเดิน ทักษะการใช้หมัดครับ เอาครับ
ยิง 1-2
ดูภาพช้าๆชัดๆก่อนนะครับ เจาะพับในครับ หั่นนอกครับ บานพับนอกหมุนกลิ้งเลยครับ แล้วหลังจากนั้นพายุหมัดมาครับมาพร้อมๆกับแข้งของ อิหร่านครับ อาดิสอัปลอน
ครับเปิดฉากดุเลยครับฮาดีอัปรอนอ้าวลูกนี้ครับ
เดินชนแล้วครับกตัญญูเล็ก ของนักมวยอิหร่าน เราหนักแต่ว่าเต้าโอ้ยลูกนี้ตีเข้าหน้าเลยครับเหมือนชีวิตครับต้องปรุงแต่งครับ เปรี้ยวบ้างหวานบ้างเค็มบ้างนั่นเสียบเอาได้จังหวะครับฉลาดครับ ทิ้งตัวไปก่อนครับ ครับเจอพายุเข่าเข้าไปครับ ไหวไม่ไหวครับนี่ครับไม่รีบลุกนะครับประสบการณ์เขาครับ ยังไงก็ต้องรอถึง8ครับ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของกตัญญูเล็กแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้ล็อกได้หรือเปล่าครับกตัญญูเล็กอ้าวลูกนี้แข้งขาอ่อนล้มลงไปเอายังไงครับ โอ้นั่งเซ็งเลยครับตอนนี้ฮาดีอัปรอนเซ็งกับชีวิตครับโดนไปหนักๆ
เจอหมัดทนได้เจอแข้งทนได้ขวามาขวามาขวามา นักสู้จากพระนครศรีอยุธยาลุ่งเกล้าตีเข้าไป
จบแล้วครับอย่างนี้
เลิกเลยครับ ถอย7ฉากครับแบบนี้ เจอเพลงเข่าเข้าไปครับ แม่ทำเขาได้ครับแต่พอโดนบ้างครับดูครับ นี่ครับโดนหน้าโดนตา แทงซอกคอทะลุถึงขั้วหัวใจเลยครับ นี่ครับฉะไหนถึงนักมวยต้องแข็งแกร่งทุกสัดส่วนนะครับ ร่างกายอาวุธดีครับ ดูครับเข้าคางเข้ากระโดงเข้าร็อกแร้เข้าท่อนแขนครับ แต่อย่างว่าครับ3นับแล้วนะครับ นี่ครับกว่าจะตั้งลำได้พอตั้งลำได้เท่านั้นแหละครับ ตีไม่เลิกครับกตัญญูเล็กไม่ได้หมดครับแต่แม่เพชรรุ่งแกเสียบอย่างเดียวครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
นักมวยมุมแดงเพชรรุ่งศิษย์ป๋าแกลบพบกับมุมน้ำเงินจากสาธารณรัฐประชาชนจีนเหลียงอี้หานครับคู่นี้ ไม่น่าใครก็ใครเลยครับน่าจะไม่ร่วงก็แตกครับนั่นแหละครับ
ไม่ต้องไปตั้งรับเยอะครับ มวยพันดุ
แข้งนะครับคู่นี้ โอ้โหนั่นแหละครับต่อย
นี่ครับที่ว่าคนไทยด้วยนะครับนักมวยชาวต่างชาติ วัดไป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 ครับ
เอาครับไต่บนเจาะล่างครับ ขวามาเสียบครับเพชรรุ่งเสียบได้โอ้โห
รายนี้ต้องบอกว่าครบเครื่องครับรูปร่างโครงสร้างอาวุธแม่ ทีต่อทีหวาดเสียวแทนทางด้านของเพชรรุ่งเลยนะครับ ไปยืนดวลกำปั้นดูแลกความแข็งแกร่งนี่น่ากลัวเลยครับ นั่นครับดูเขาต่อยนะครับ มาเป็นชุดอย่างที่คุณมารุตเรียงไว้เลยครับ ถ้านักศึกษาทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ครับเจอกันสองโอ้ยโดนอะไรครับ โดนห้องเครื่องหรือเปล่าครับ แม่ต้องเบรกแล้วครับ อาจารย์ธนุชดังรองนุสรณ์บอกว่าเบรกก่อนครับ ครับมีศอกเป็นตัวเสริม มีศอกเป็นอาหารเสริมคีบมาแล้วลากลากลากต้องดิ้นครับแม่นี่ครับ ไม่กลัวครับนักมวยจีนรายนี้หวังอีหานเอาครับ
ครับจะคีบอย่างเดียวครับคีบแล้วเข้าป่าครับดูครับเสียบโอ้โหแข้งซ้ายครับเพชรรุ่งไม่สนใจครับคีบมาเสียบ เสียบเข้าไปนี่ไม่โดนกระจับครับแน่นอนครับมุมนี้ถอนเลยครับเหลียงอี้หาน
เอาครับไม่แน่ครับ
ต่อยลำตัวคืนเลยครับตอนนี้โอ้โหแต่ดูครับเพชรรุ่งคว้ามาเสียบลูกนี้
โอ้
ไม่โดนกระจับแน่นอนครับ
เจอเข่าครับครับเป็นไปได้หมดครับแต่แม่เพชรรุ่งแกเสียบอย่างเดียวครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับถูกต้องแล้วครับธันวุฒิรังรองนุสรณ์ยืดเยื้ออันตรายครับการสร้างเสริมประสบการณ์เป็นการเก็บเกี่ยวครับ โดยเฉพาะเรื่องของศาสตร์มวยไทย ความแข็งแกร่ง เป็นสิ่งสำคัญครับ พัฒนาการเป็นมวยฝีมือ เป็นมวยเชิงมวยเข่ามวยเตะมวยศอกว่ากันไปครับ หลังจากนั้นก็จะสร้างมูลค่าให้กับตัวเองครับ ชื่อเสียงเงินทอง ดูหนังตัวอย่างดีๆครับซุปตาของวงการมวย
นี่ครับลูกนี้ครับตีเข้าไปครับย้ำเข้าไปจุดเดิมครับ นัดพบกันที่เดิมแล้วก็ไม่ไหวครับ กรรมการทันวุฒิต้องเข้าไปเบรกครับเพราะว่าไม่มีทางสู้จริงครับทางด้านของเหลียงอี้หานักมวยจากจีนดูครับแม่แกตีไปแกมองหน้ากรรมการไปครับเพชรรุ่ง แล้วก็โบกครับ
ภูเก็ตท็อปทีมส่งเข้าประกวดอ้าวครับโดนอีกแล้วครับโอ้ ไม่ไหวครับ
นักมวยมุมแดงพันฤทธิ์ไดมอนด์98พบกับหลิวเหมาตงจากสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ
กระบือดื้อยาครับ จากพัทลุงครับวัย22 ปี100
44 ชนะ 29 แพ้ 15 โอ้โห
อ้าวไปแบบนี้ครับ ปะชะดา สาวสิงห์รออยู่ครับ คู่หน้า ชนแล้วฮุกซ้ายแทงขวาเรียบร้อยครับโอ้โหหนักๆทั้งนั้นครับ ฮุกซ้ายแทงขวาครับ ภูเก็ตท็อปทีมส่งเข้าประกวดอ้าวครับโดนอีกแล้วครับโอ้ ไม่ไหวครับ เสียบอีกดอกหนึ่งครับ รอดไม่รอดครับอัศดาวุฒิพิลาวัน6 7 8แล้วนะครับ9 10เรียบร้อยครับ
ไอ้โหดยังไงครับ
นี่ครับลูกตัดลำตัวแล้วก็แทงดอกนี้เข้าไปครับคุณมารุตโอ้โห งัดย่อแล้วก็กระทุ้งขึ้นมาครับงัดย่อแล้วก็กระทุ้งด้วยเข่าครับโอ้โห
ตีเฉียงเฉียงเลยครับแต่ว่ามันเข้าครับลูกนี้ตัดลำตัวครับแล้วก็ เข่าซ้ายครับตามมาครับ
แม่แล้วต่อยถูกวิธีนะครับต่อยตัดสีข้างก่อนนะครับ พอหลังจากนั้นครับ กระหน่ำ summer sale ด้วยเข่าครับ ที่ซ้อมอยู่ค่ายมวยลูกทัพฟ้าอ่อนนุช60